สวัสดีครับผมวันนี้ครับช่องจ่าแตงเรารู้เปล่าว่าวันนี้คือวันอะไร
วันอะไร
วันครบรอบวันก่อตั้งจ่าแตง Channel ในรอบ3
อ่ะ
ปี
3 ปีแล้วหูเร็วนะ
เร็วเหี้ยเลยเสียไปปีหนึ่งโควิดไอสัตว์กำลังจะมาโดนโควิดหล่นเลยหายเลย รู้ป่ะวันนี้มาทำอะไร
ทำอะไร
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงอาหารแบบว่า exclusive เลยรู้จักโอมากาเสะป่ะ
รู้จัก
โอมากาเสะเนี่ยผมจ้างมาเนี่ยคือแบบมาจากญี่ปุ่นเลยแท้ๆเลย
อืม
แบบว่าบินตรงมาเลยเพื่อพวกมึงวันนี้เลยเพราะว่าวันนี้วันเกิดช่องของเรา
มันต้องอย่างนี้ <laughs> มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ถูกต้องใช่ แป๊บนึงไอ้ที่นี่จะพูดอะไรวันนี้ ก็คือวันนี้จะพามากินโอมากาเสะแบบว่าร้านที่แบบว่ารับแลแล้วก็จ้างเชฟจากชาวญี่ปุ่นบินมาเลย
อืม
ฝีมือเขาไม่ธรรมดามึงรู้จักฮังเกอร์ป่ะเคยดูฮังเกอร์ป่ะ
อ่ะ รู้ ดังอยู่ดังอยู่
ที่เป็นเชฟนี่ยิ่งกว่าฮังเกอร์เอาใจพวกมึงเลยแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวนอกจากกินโอมากาเสะก็ยังมีเรื่องของการแบ่งหุ้น
อืม
ที่มากขึ้นช่องอย่างแตงไง
เออ
ทำงานกันเนี่ยไปย้อนดูคลิปได้ให้น้องๆเนี่ยกด pause คลิปแล้วก็ไปดูในช่องวิดีโอนะ
อุ้ย
ว่า
อายเขา
ผลประกอบการมาจากไหน
อาย
เชื่อไหมผมเคยถามราคาเขาอะ
เออ
หนึ่งคำของโอมากาเสะ
หนึ่งคำหนึ่งคำมึงพูดสักหนึ่งคำใช่ไหม
หนึ่งคำเนี่ย
ไอ้เหี้ยวันแล้ววันนี้มึงจะหมดกี่หมื่นเนี่ย
เรื่องเงินเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะมีจ่ายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมีอยู่แล้วโหช่องเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้
แปลกๆแล้ว ไป ไปยังอ่ะ
ไปอยู่แล้วโอเค
ไปเลย
ไปเว้ย เป็นไง ไงดูบรรยากาศร้านไงโคตรญี่ปุ่นกูบอกเลยไงและนี่ฮะวันนี้เชฟคนนี้นะฮะบินตรงมาจากญี่ปุ่นเลยคือเพิ่งถึงเมื่อวานเลยที่สุวรรณภูมิ
เจ๋งว่ะ exclusive นะ โอ้ ตัวร้อน
ตัวร้อนๆอ่ะเชฟชื่ออะไรแนะนำตัว
ชื่อ เชม
ฮะ อะไรนะ
เชม
อ่ะเฉ
เชฟอะไรนะ
ย
เชฟเอ็ม
อ๋อเชฟเอ็ม
อ๋อ
ให้
เฮ้ยพูดไทยชัดเลยว่ะ โอ
ให้
มาจากญี่ปุ่นนะ
เค มาจากอุบลเนี่ย จริงๆก็เป็นเชฟเนี่ยแหละคนไทยเนี่ยแหละไปเรียนการทำโอมากาเสะที่ญี่ปุ่น
อ่า
ให้
เรียนมา8 ปี
ให้ให้
ปียังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย8 ปี
ใช่ไอ้เฮียทำอาหารเหมือนเดิม
ให้ให้
วันนี้เราพามารู้จักเชฟแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำโอมากาเสะจริงๆนี่อย่ามองข้ามนะกูไม่ได้หลอกนะอันนี้เขาทำได้จริง
ครับผม ครับ ครับ ทั้งที่กูเคยดูรีวิวอ่ะมันจะมี welcome drink หน่อย
ๆเป็นไง
มีไหมเฮียร้านมึงเนอะ
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเปิดฮะ
อืม
ไอสัตว์อยู่พัทยาวะเนี่ย กูว่าใช่
สาเก
เบียร์เบียร์เบียร์ ทำเสียงไง
เบียร์ช้างบ้านเราอันนี้เขาเรียกว่า
เอาแบบมีเสียง
welcome drink ใช่ไหม
อ่ะให้ให้
ต้องกินแบบว่าล้างปากก่อนล้างคอ
อืม
มาเลาะหิวแล้ว
เอ้ย ไม่แต่โอมากาเสะที่กูเคยเห็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาจะมีโชว์ก่อนที่นี่มีเปล่าวะ
ให้
มีดิ
มีเหรอ
อ่า
คนรีวิวเต็มเลยของเขาอะ
เฮ้ย
เฮ้
ระวังแตกอะไรหนุ่ม
ย
เฮ้ย
ว้ อ้าวไง
เฮ้ย
ไอ้สีเอียวสีเอียวไอ้สัส
เฮ้
ไอ้เหี้ยเชฟนี่ติดตลกไอ้สัส
เอาเด้เอาเด้
อ่า
เอาเด้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เชฟwhat it is
โอ้ย
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
อะไร
ปูอัดไอ้สัตว์
อ๋อไอ้เหี้ย
ได้
เอามาเอ้า
ยังไงอะ
อ๋อ
เพื่อแบบเปิดต่อมรับรู้เว้ย
อันนี้คือปูอัดมาจากไหนครับตัวเนี้ย
เซเว่น
ฮะ
เซเว่น
มันคือจังหวัดในญี่ปุ่นเหรอ
อ๋อ เซงะ
เซเว่นอีเลฟเว่นไอ้สัตว์
กินเข้าไปนะครับ
เฮ้ย
นี่แค่ออเดิร์ฟ
เออ
ยัง
อร่อยว่ะ
เข้าปาก
ไอ้น้อง
มันเสียดายของ
เอ้ยของแพง
คำละตั้งกี่บาทไอ้บ้า
เอา ของแพง ถ้าเขาไม่รักเขาไม่ให้มึงนะ
อ๋อ
ว้าวไงเชฟครับนี่คือปลาโอทาโร่
นี่คือปลาโอโทโร่จากทะเลน้ำลึกของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นโอ
ญี่ปุ่น
้
สตอรี่ว่ะ
อำเภอม่วง30
โซนไหนของญี่ปุ่นนะเนี่ย
ตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น
ตะวันออกเฉียงเหนืออ๋อ
ม่วง 30อำเภอม่วง30
ม่วง30ไง
มองสั
จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนกินยัง
อ๋อ
อ๋อ
มึงเคยกินเนื้อแบบว่าไดเอทป่ะเขาต้องแบบมียิงไฟยิงไฟ
อ่า มี burn มี burn ให้ได้ให้ได้ให้ได้
โอ้
กินได้เลยครับ
เฮ้ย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 เฮ้
โอ
ย้
ยใจเย็นมึงโอ้ให้เขา
เฮ้ย
ทำให้ครบสูตรก่อน
อ๋อ
โอ้
ดีว่ะโอมากาเสะ
อันนี้หมักมาจากกี่เดือนครับตัวเนี้ย
เฮ้ย
โซยุตัว
เฮ้ย
กรอบโอโทโร่น้ำลึกที่เขาบอกตอนนี้ไม่รู้สึกเหี้ยอะไรนอกจากข้าวเหนียวแข็งเอ้ยเขาปั้นแข็งเมื่อกี้กูแอบถามเชฟมาราคานี่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
มึงไปถามเมื่อไหร่เนี่ย
ก็นี่ไงตอนกล้องมันคัดไปเมื่อกี้
อ๋อ
หนึ่งคำ 3,000 ปลาโอโทโร่มึงคิดว่าจะมีอาหารแบบนี้ให้พวกมึงแดกอีกแค่ไหน
กูไม่มาแล้วนะไหม หมดแล้วมั้ง
เมื่อกี้ยังแค่ basic เชฟครับ จัดมาเลย
เมนูต่อไปเป็น กุ้งเทมปุระ
โอ้ย
ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงเพื่อนโถ่เอ้ย
เดี๋ยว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 
กุ้งเทมปุระ
เทมปุระเหี้ยตัวเท่านิ้วก้อยเลย
กุ้งเทมปุระ
นี่กูเคยเห็นมันตัวเท่าอย่างนี้เลยนะ
มึงอาจจะเป็นของปลอมมึงถามเทปก็ดูได้ว่านี่คือกุ้งเทมปุระแบบไหนมา
กุ้งของร้านเราใช้เป็นกุ้งไซส์3ตัวโล
3 ตัวโลหรือว่า3กระสอบโล
นี่นะ
กุ้งของเราจับมาจากญี่ปุ่นมากว่าจะมาถึงเมืองไทยมันหดตัวลง
ลงไปจับทะเลปุ๊บขึ้นเครื่องบินมาเหลือตัวแค่นี้
อ่า
ไปผ่านทะเลไหนวะ เสียงเอาความกรอบก่อน
ไม่มีกรอบ เชฟไม่กูด
อืม
ว้าวไงเมนูชื่อว่าอะไรครับ
โอ้ หมูทอดโทคัตสึ
หมูดงอะไรนะ
หมูทอดโทคัตสึไอสัตว์
อ๋อ พูดไทยได้ไม่
หมูทอดโทคัตสึ
ดีเลย
อืม
จานนี้ไม่ใช่หมูธรรมดาเป็นหมูจากเทือกเขาเอเวอเรสต์ที่ไม่ได้เดินลงมาแบบว่า slope ลงมานะหมูตัวนี้ม้วนหน้าลงมาจากเอเวอเรสต์คำนี้กูให้มึงทายว่าเท่าไหร่
10 บาท
8,000 เนื้อ2ชิ้นเนี่ยชิ้นละ 4,000 2ชิ้นไหม2 4,000 ถูกต้อง
หมูเอเวอเรสต์ กลิ้งลงมา
ม้วนไม่ใช่กลิ้งม้วนหน้าลงมาด้วย
ม้วนหน้าลงมา
จับแบบญี่ปุ่น กิน กลิ่นกระเทียมชัดเจนมากแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมา
อืม
ไม่ชัดก็เฮียนะไอ้สัตว์มันอยู่เต็มจานเลยเนี่ย
ก่อน เชฟมีข้าวเปล่าไหม
อืม
โอมากาเสะแบบดงคาสึคำละ 8,000 รสชาติเป็นไงบ้าง
เอออันนี้กินได้อันนี้กินได้
เดี๋ยวเมนูต่อไปเนี่ยกูแนะนำเลย ขอเชิญเชฟแล้ว
这个
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยหน้าตาดีสวยว่ะมึงสงสัยอะไรเนี่ย
แหนม
เฮ้ยแหนมจะมาอยู่ในร้านโอมากาเสะได้ยังไงอันนี้ชามละเท่าไหร่เยี่ยมถามเชฟ
3,000ไปเลย
กวยนี่ 15,000 15,000 15,000แล้ว ความกรอบของแตงกวากับอะไรวะเนี่ยลูกเนี้ยตัดกันได้ลงตัวมากสมราคา
ไอ้
15,000 บาท
ไอ้
โอเคเชฟ เมนูต่อไป
เด็ก
เมนูนี้เบรกก่อนอันนี้กูมีเรื่องเล่าเพราะว่ากูอ่านรีวิวมาทุกสำนักอะทาโกะแบบวาซาบิอะไม่ค่อยมีเจ้าไหนที่แบบทำถึงเลยนะความเป็นปลาหมึกอะต้องปลาหมึกต้องมีกลิ่นของปลาหมึกใช่ป่ะ
เออ
แต่กูเคยลองกินของเชฟมาครั้งหนึ่งเชฟเขาทำถึงมากเชฟ very good มากเลยอันนี้วิธีการกินยังไงบ้างครับเชฟ
อืม เฮ้ยวาซาบิวาซาบิ
อ๋อวาซาบิได้อยู่อ๋อตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
โย
ตามชื่อไงทาโกะวาซาบิโอ้ย กินแต่
เอ้ย
ผมกินแบบไอ้นี่เลยใช่ไหมไม่ใช่ก็กินแบบนี้ไง
เฮ้ย
ไอ้
ช้อนเข้าไปเนี่ยจานนี้ไม่มีราคาที่ตายตัวเพราะว่าปลาหมึกมันขึ้นตามฤดูกาล
แล้วแต่ฤดูกาลแล้วแต่วัตถุดิบ
ใช่อ่ะทุกคนนี่คือทาโกะวาซาบิที่แบบว่าเป็น
อ่า
อร่อยจริงว่ะ ความอร่อยเป็นไงอะ 5 คำ
อย่าทำแบบนี้ให้ใครแดกเลยไอ้สัตว์
อ่า
ไอ้เหี้ยยอมยอม มา เชฟอธิบายเมนูนี้ได้ดีที่สุดกว่าผมนะครับก็คือเมนูนี้คืออะไรครับเชฟครับ
ไข่ปลาคาเวียร์
ไข่จริงๆแหละไข่ปลาคาเวียร์มันมีข้อสงสัยไหมในไข่เนี้ย
เยอะเลยแหละ
พูดได้เผื่อเป็นคำติชมให้เชฟเนี่ยได้พัฒนาขึ้นแบบว่าไปเป็นมืออาชีพยิ่งกว่านี้เนี่ย
กูดูยังไงก็ไข่ไก่ต้มอ่ะ
เฮ้ย
มึงเอาตรงไหนไข่ปลา
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ไข่
อันนี้อะไร
น้ำพริก
พริก
ปลาล้าไข่ปลาล้าไข่ปลาคาเวียร์
มันไปยังไงของมันวะ
เหมือนภาษาอังกฤษดิ้นได้อันนี้ก็คือภาษาญี่ปุ่นก็ดิ้น ได้เหมือนกัน
No no
กูจะดิ้นไปต่อยแม่ง
เฮ้ยไข่ปลาคาเวียร์มีราคาค่อนข้างสูงนายลองคิดดูว่าลูกขนาดนี้ราคาจะทวีคูณไปเท่าไหร่
ใบ5 บาท
ซื้อตรงตลาดตรงนี้เลย
อ่า
ยอมจะกินแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยจานใครมันอยู่ตรงนั้นนั่งหนาเนี่ย กูบอกตรงนะเพื่อนๆคำนี้กูก็ไม่กล้า <laughs> แต่ก็ต้องทำเพื่อคนดูอันนี้คือไข่ปลาคาเวียร์ที่ดีที่สุดในโลก เขียว
สี
เหม็นเขียวเลยครับ ขออนุญาตนะ
เฮ้ย
เน็ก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 
ต่อไปเลยจานต่อไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาละอันนี้ยังไงเนี่ย
ซารุราเมนใช่ป่ะ
เรารู้แล้วมั้ย
ซารุราเมนมันคือบะหมี่เย็นครับทุกคนเมนูนี้ขายอยู่
ซารุเมน
25,000 บาทถ้วนเพราะว่าคุณดูวัตถุดิบอันนี้คือปูอัดที่พวกเรากินไปตอนแรกถูกใส่ลงมาสาหร่ายจากภูเขาไฟถูกใส่ลงมาและก็เส้นฮะอันนี้นำเสนอเหนียวนุ่มไหมเนี่ยมึงดูเดี๋ยวกูดึงอย่างเงี้ยยังเนี่ย
ลากรถ10 ล้อได้เลย
อันนี้คืออะไรนะครับเจฟ
บะหมี่เย็นซารุเมน
ไม่เห็นเย็นเลยฮะคุณหลอกผมแล้วว่าเมนูสุดท้ายคุณจะมาไอ้นี่ไม่ได้นะ
รอนะ รอแป๊บ
จะมาโกงกูเมนูสุดท้ายไม่ได้ใช่
ซอสไง มันต้องใส่น้ำมันต้องใส่นี่อะไรนะน้ำซุปอ่ะ
ไอ้ยอ
เดี๋ยว นะอะไรฮะนะเมื่อกี้
น้ำแข็ง
ใช่ผมเห็นว่าเป็นน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ใส่ลงไป
นี่เย็น
บะหมี่
เย็น
น้ำแข็งเย็น
เย็น
ให้
ก็ถูกของมันนี่หว่า
มีน้ำกะทิไหม
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
แดกคำโตเลยแดกเป็นแบบฝรั่งเศสในตัวเลย นี่ กัน
อร่อยไหม เชฟผมขอไอ้ซอสเมื่อกี้
ไอ้โอ้ โอ้
นะ อร่อยอ่ะ
โอ้
เพื่อนผมมันชอบแบบนี้พี่
ไอ้ ทำไมกูได้พิเศษคนเดียวเลยเนี่ย
คำโตๆเลยเชฟ
กินแบบฝรั่งเศส
เออคำโตๆไปเลย
หมน ฝรั่งเศสผสมญี่ปุ่นหมุน
ปุ๊ดทีเดียว ที่ถ้ากูไม่อิ่มก่อนนะกูไม่ยอม กูว่ามันไม่ใช่ละโอมากาเสะมึงตั้งแต่เมนูแรกแล้วไอ้สัตว์ปลาอะไรโอทูลงโอทูโร่ไอ้เหี้ยมันก็คือปลาทูอ่ะปลาทูอ่ะ
เอาเหรอ มึงรู้เหรอ
รู้
โอมากาเสะเนี่ยหลอกเล่นเชฟคนนี้เขาจริงๆเขาชื่อน้าเอ็มเขาทำเกี่ยวกับเมนูซุกี้อร่อยที่สุดในสมุทรปราการ
เฮ้ย
นี่คือ main ของคลิปถามว่าทำไมกูถึงไม่ให้มึงกินตั้งแต่แรก
เดี๋ยวก่อนนะมึงมารีวิวร้านเขา
รีวิวร้านเขา
แล้วทำไมไม่ให้กูแดกกับเขาแต่แรก
เจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่อยากเหมือนใครอยากหาอะไรมาเล่น
ไหนเมนูเมนเขาอะคือไหนอะ
ประมาณนั้น เมนูเมนของเขาคือซุกี้น้ำและซุกี้แห้งมึงจะเอาอะไร
อ๋อ เอาสุกี้แห้ง
<laughs> อะไรแห้งก็คือแห้งมาเชฟ ไม่ต้องมาแล้ว <laughs> คนไทยแนะนำตัวกับคนดูหน่อย
คนไทย สวัสดีครับผมน้าเอ็มนะฮะน้าเอ็มนะฮะคุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วช่องจ่าแตงนะ
ถูกต้องอยู่ในช่องจ่าแตงคือ
มาเจอกันบ่อย
อันนี้คือเมนหลักของคลิปที่ถ่ายมาทั้งหมดเนี่ย <laughs> เพิ่งเข้าอันเนี้ยเราต้องมารีวิวซุกี้แห้งอันเนี้ยที่อร่อยที่สุดในสมุทรปราการ
เออ
ถ้ามึงบอกว่าเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวพามารีวิวร้านสุกี้กูจบแล้ว
แต่สิ่งที่น่าดีใจคือหุ้นที่มันเพิ่มขึ้น
โอเค นี่ดีนี่ดี
แล้วก็มาได้กินซุกี้ในมื้อแรกของปี
อ่ะ
อืม
ขอชิมได้ไหม
ทั้งปีไม่ได้แดกเลย
จานแบ่งไหม
ขอจานแบ่งหน่อยนะ
อาจารย์แบ่งไหม
อันนี้ไม่ต้องทำท่ารังเกียจนะเพราะว่ามันกินได้จริงอร่อยจริง
ไม่ต้องละไม่ต้องละ เออ
ที่จริงอ่ะสุกี้อ่ะมันต้องอร่อยที่น้ำจิ้ม
อืม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มทำเองป่ะครับ
เป็นสูตรของทางร้านครับ
ทำเอง
ใช่
อร่อย
ได้ไหม
อร่อย
อร่อยอย่าบอกใคร
ไม่บอกแล้วเขาจะขายใครไอ้เหี้ยเฮ้ยนะอร่อยจริงอร่อยอร่อย
เอ้ย อร่อยยังอร่อยนะอร่อยปะ
เฮ้ย
ไม่อันนี้บอก
ได้เรื่องนะ
ไม่อวยกันนะไม่
ไม่อวย
ไม่
อวยกันนะ
ไหว
ไม่ว่าผมไม่เคยกินร้านนาอยู่แล้วแล้วก็จะไม่มาแล้ว
อืม <laughs> มา
ได้เรื่องเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ครับผมร้านตั้งใจสุกี้นะครับอยู่ในซอยธนสิทธิ์นะครับหรือว่าซอยบางปลา2นะครับบางพีนะครับอำเภอบางพีนะครับผมใกล้ๆวัดหลวงพ่อโตก็มากันได้ครับโทรเข้ามาเบอร์ 0855100780
เฮ้ยนะมีเดลิเวอรี่ป่ะมีเข้า
มีใน LINE MAN ใน Grab เปิดทุกวันปิดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
ติดตามได้ที่เพจตรงนี้
อืม
ก็วันนี้ช่องจ่าแตงนะครับก็ฝากเพียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปรีวิวอาหารนะครับวันนี้
นี่ไม่ต้อง
นะอยากเข้าด้วย
ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด
ครับผม
Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเชฟลาเชฟไปก่อน
เดี๋ยว ไอ้
รีบปิดรายการเลยรีบปิดเลยรีบปิดเลย
ก็คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม
รีบปิด
สวัสดีครับ
เมนูที่ถูกปากที่สุดก็คืออันนี้ยังเหลืออันหนึ่งเมื่อกี้ ขอเชฟมาหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้กินเดี๋ยวกล้องตามมานะครับ อันนี้
ไม่เอา
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย อันนี้จะเป็นผู้จัดการช่องนะครับ คอยดูแล3สมาชิกเรานะครับ อันเนี้ย เชื่อจ่าแตงไหมว่าอร่อยที่สุด
ไม่เชื่อค่ะ
ลองไม่เชื่อก็ต้องลองครับ ป้อนให้ด้วยไม่เคยป้อนใครเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
อร่อยจริงๆบอกตรงๆอ่ะ
ๆอ่ะ
กินได้กินได้
กินได้
เอามา
อันนี้ผู้จัดการช่องเรานะครับจะลองเมื่อกี้ขำคนส้นตีนเลยกัน กินกันแล้ว
อืม อืม
อ่ะอร่อยเฉย
อืม
เคี้ยว เป็นไง
ยกนิ้วให้เลยค่ะ
นิ้วโป้ง
เดี๋ยวโป้งเลย ได้อยู่ได้อยู่แต่มันแป้งมันแข็งหน่อย
อ่ะแตงต้องหั่นบางกว่านี้
ใช่ค่ะเอามา
บอกแล้วเมื่อกี้เอาไปลองทำกันได้อร่อยจริงไอ้ปลาหมึกส้นตีนอะไรกับแตงกวาเนี่ย วันนี้นะ
โอเค วันหลังไม่เอาแล้วแบบนี้
ไม่ได้ผู้จัดการก็ไม่รอดนะครับ